สวัสดีครับเพื่อนๆ มาครับวันนี้มาเจอกับพี่แมวอีกแล้วนะครับ เช้านี้ กับเกมนี้ครับ Way of the Qilin นะครับผมเส้นทางของ กิลินนะครับกิเลนนะครับ นั่นเองนะครับกิเลนกิเลนนะบ้านเราก็กิเลน ม้าไฟม้าไฟครับ วันนี้มาขยี้ม้าไฟกันหน่อยครับ มาครับมีอยู่ 3,600 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ siam66 นะครับ ที่นี่นะครับ กิจกรรมดีๆ บริการดีๆเพียบๆนะครับ ผมไปติดตามกันได้นะครับผม มาวันนี้เราก็ ลุยกันเลยดีกว่า มาวายออกแล้วด้วย10ลงมาหน่อย bet 10 30นะครับ เพิ่มเป็น30นะครับ40นะครับมา โอ้โห โอ้โหดอกนี้ ถ้าได้วายต่อนะ สวยเลยนะครับเมื่อกี้ เอาละ10กับคิว นี่ช็อตนี้วายต่อเรียบร้อย มาดิครับวายต่อเนื่องอีกมับเข้าให้ โอ้โห จุกจุกครับ วายออกอย่างนี้ ไม่ต้องสืบ โอ้โห ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบจ้า combo ไปดิ เรียบร้อยโอ้โหแต่เสียดายนะ combo นี้ไม่มีคูณนะครับ เกมนี้ไม่มีคูณ combo นะครับ เป็นการแบบ เปิดวายสีทองแทนนะครับวายเงินวายทองนะครับป้ายเงินป้ายทองครับ แล้วก็กลายเป็นวายนะครับ เอาล่ะ scatter scatter ยังไงยังไงลูกเรียบร้อยจ้ะ ได้ scatter ฟรีไม่ต้องซื้อนะครับ ได้ free spin ฟรีนะครับผม8ทีคูณ2ถ้าไม่โดนนะครับ ไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวซื้อได้นะครับ ตั้งใจว่าจะซื้ออยู่แล้วด้วย แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาดิออกสักตอนนี้เลยก็ดี มาดิมาบวกตอนนี้เลยก็ดี บวกตอนนี้เลยก็ดีจะได้ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ ยังไงล่ะ ยังไงยังไง คูณ9เข้าไปนะครับผม 1,216ครับ ได้ฟรีอีกหนึ่งนะครับ ฟรีอีกหนึ่งนะครับ มา มา ยังไง ยังไง อุ้ย เงียบกิ๊บ ยังไงตัวอะไร 10 โอ้โห ไม่โดน 10 ไม่โดนนะครับ เจไม่ลงนะครับ มา มา เจลงไหม เจไม่ลงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อีก3ทีครับ อีก3ที โอ้โห 10 ออกแล้ว ตัวอะไรจ๊ะ ตัวอะไรจ๊ะ มาเลยจ๊ะ วายออกอีก 1 2 ตัว เรียบร้อยดอกนี้เข้าไป โอ้โห รู้เรื่อง ได้ free spin อีก1ด้วยนะครับ 3,200 เอาละบวกมาแล้วนะครับผม ไม่ต้องซื้อ free spin เลยนะครับ รอบนี้ บวกมาแล้วนะครับ น่าจะบวกมาเท่าตัวเลยนะครับ โอ้เกินแล้วนะครับ ดอกนี้เกินเท่าตัวแล้วนะครับเนี่ย วายออกเลยดิ วายไม่ออก ถ้าวายออกนี่เกินเท่าตัวนะครับ รู้เรื่อง 6,300 โอ้โห บวกมา2เท่านะครับ บวกมา2เท่านะครับผม โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ สะใจกันไปเลยนะเพื่อนๆ วันนี้ก็ จบ ไว้ที่ 19,999 นะครับ เลขสวยๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ บวกกำไรมา2เท่าตัวนะครับ สะใจนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เกมหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะเพื่อนๆนะ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ